สวัสดีค่ะ พบกับข้าวมันไก่หน้ามอเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาทำมันฝรั่งทอดกรอบนะคะ เริ่มจากปอกเปลือกมันฝรั่งแช่น้ำไว้จนหมดเลยนะคะ พอเราปอกมันฝรั่งจนได้มาแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนที่เราจะนำเอ่อมันฝรั่งนี้ไปฝานเป็นแผ่นบางๆนะคะ เราจะฝานมันฝรั่งเป็นแผ่นบางๆแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ มันจะทำให้เอ่อมันฝรั่งของเรานี้แข็งขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะฝานตัดกับหัวมันฝรั่งนะคะ เราจะไม่ฝานตามยาวเนาะ เราจะผ่า อ่า เวลาฝานเราจะฝานตัดนะคะ มันจะทำให้เอ่อเวลาเราทอดแผ่นมันฝรั่งก็จะไม่หักไม่งอด้วยนะคะ หลังจากที่เราฝานมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปล้างน้ำนะคะ ล้างสักสองสามน้ำให้น้ำใสเลยนะคะ พอเราล้างมันฝรั่งจนได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาส่งขึ้นให้สะเด็ดน้ำนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปทอดเนาะ พอเราได้มันฝรั่งมาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมทอดกันเลยค่ะ เริ่มจากเอาน้ำมันใส่กระทะเลยนะคะ แล้วก็เปิดไฟแรงค่ะ พอหม้อน้ำมันร้อนเต็มที่เราก็ใส่มันฝรั่งลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟแรงทอดตลอดเวลานะคะ วิธีสังเกตมันฝรั่งกรอบได้ที่หรือยัง ให้สังเกตที่ฟองน้ำมันนะคะ ฟองน้ำมันจะไม่ขึ้น กระทะน้ำมันก็จะนิ่ง มันฝรั่งก็จะไม่มีฟองขึ้นมานะคะ แสดงว่ามันฝรั่งเรากรอบได้ที่แล้ว ตอนนี้มันฝรั่งของเราก็กรอบได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเอามันฝรั่งขึ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเอามันฝรั่งขึ้นหมดแล้วนะคะ เราก็ทอดรอบต่อไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆกับช่องข้าวมันไก่หน้ามอด้วยนะคะ